สิ่งที่คุณจะต้องรู้นะครับสำหรับคนที่กำลังนะครับจะหาต้นไม้มาปลูกที่บ้านเอง หรือต้องการที่จะจัดสวนนะครับ สิ่งนี้สำคัญมากๆเลยนะครับที่คุณจะต้องรู้เลยนะครับอันนี้จะเป็น EP แรกที่จะบอกเลยครับเกี่ยวกับความรู้เรื่องนี้นะครับก็คือนะครับคุณจะต้องรู้จักว่าต้นไม้ชนิดนั้นนะครับที่คุณจะซื้อนั้นนะครับเป็นต้นไม้ที่ชอบอยู่ร่มรำไรหรือชอบแสงแดดนะครับสิ่งนี้สำคัญมากนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเวลาคุณอยู่ที่บ้านของคุณนะครับคุณก็จะรู้ตำแหน่งนะครับว่าบ้านคุณบริเวณพื้นที่ที่คุณต้องการจะปลูกต้นไม้นั้นปริมาณแสงมันเยอะหรือมันน้อยนะครับถ้าเป็นบ้านนะครับที่ได้รับแสงแดดช่วงเช้านะครับพอช่วงบ่ายนะครับก็จะร่มแล้วนะครับอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ที่ชอบแสงลำไรได้นะครับผมแสงลำไรในที่นี้หมายความว่าต้องการแสงแดดอยู่แต่ไม่ต้องการแสงแดดที่จำนวนความเข้มข้นเยอะหรือยาวนานนะครับเขาก็จะอยู่ได้แต่นะครับถ้าคุณนะครับบ้านคุณเป็นพื้นที่ร่มรำไรนะครับอย่างเช่นคุณปลูกต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วนะครับและข้างล่างมันร่มนะครับคุณเอาต้นไม้นะครับที่ชอบแสงแดดจัดๆนะครับไปปลูกนะครับต้นไม้คุณมันก็จะไม่สวยงามนะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่คุณจะต้องรู้อันดับแรกเลยนะครับก็คือนะครับความเข้มข้นของแสงพื้นที่บ้านที่คุณจะต้องปลูกนั้นเยอะหรือมากนะครับคุณก็จะได้เลือกว่าต้นไม้ที่ควรปลูกเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดหรือร่มลำไรนะครับตัวอย่างเช่นข้างๆผมนี่คือต้นปาล์มจีบนะครับปาล์มจีบนะครับเป็นไม้ตระกูลปาล์มที่ชอบแสงลำไรหมายความว่าเขาต้องการแสงปริมาณน้อยเขาก็เจริญเติบโตได้ดีแต่ถ้าหากผมนำปาล์มจีบต้นนี้นะครับไปปลูกพื้นที่โล่งๆกลางแจ้งที่มีแสงแดดเยอะๆนะครับมันก็จะทำให้ต้นปาล์มจีบนั้นจะแสดงออกโดยการที่ใบเขาอาจจะออกสีเหลืองๆจะไม่เขียวสวยงามเหมือนแบบนี้นะครับหรือบางที่หากขาดการรดน้ำและไปปลูกกลางแจ้งนะครับก็อาจจะทำให้ต้นไม้ชนิดนั้นตายได้นะครับดังนั้นต้องรู้ไว้นะครับ EP แรกว่าต้นไม้ชอบแสงแดดหรือร่มรำไรนะครับผม